ตามข่าวครับเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี68เมื่อไหร่นะครับมีคุณผู้ชมถามมาว่าเอ๊ะ สรุปแล้วเนี่ยจะมีการลงทะเบียนเดือนนี้ไหมมิถุนายน68ก็เป็นคำถามที่คุณผู้ชมถามมาสตางค์ไปตามข่าวล่าสุดนะฮะในวันที่7มิถุนายน2568ปรากฏว่ายังคงมีการอัปเดตเท่าเดิมนะครับก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดลงทะเบียนใหม่ในเดือนนี้และคาดว่านะครับยังคงตามไทม์ไลน์เดิมก็คือว่าจะมีการลงทะเบียนเนี่ยประมาณนะเดือนกันยายนและอาจจะมีการเริ่มต้นเฟสใหม่นะครับของปี68เนี่ยน่าจะประมาณตุลาคมเป็นต้นไปดังนั้นแล้วพี่น้องท่านใดนะครับที่รอลงทะเบียนนะครับตอนนี้ยังไม่มีการลงทะเบียนทั้งนั้นสำหรับคนที่จะต้องลงทะเบียนนั้นคือคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์รายปัจจุบันนะคะจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ส่วนคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ผ่านบัตรประชาชนทุกเดือนกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจะเป็นคนตรวจสอบสิทธิ์และเป็นคนประกาศผลว่าคุณได้ไปต่อหรือไม่ไปต่อนั่นเองสรุปเดือนมิถุนายน ทุกอย่างยังเป็นปกติคนที่มีสิทธิ์ใช้ได้ไม่กระทบสิทธิ์ใช้ได้ต่อเนื่องส่วนคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมา standby ไว้นะครับอันนี้ตอบเคลียร์ชัดนะหากคุณผู้ชมท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้นะครับดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐก็ติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยแล้วเจอกันในข่าวต่อไปนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาลรวมถึงข่าวดังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียช่องสตางค์มีเดียช่องข่าวของคุณ